มานคักจากโกนี่ งามงาม นี่ถ้าไม่มาเสียดายแย่เลยเพื่อนๆมันงามมากเลยนะมุมเนี้ย ต้นบลูเบอร์รี่นะจ๊ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นก้านๆเนี่ย เละแล้วนี่ เข้าไปลำบากเพราะว่าเขาก็ไม่เล็กมาก มันไม่เล็กมาก สวย สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้อากาศมันมืดมืดทั้งวันนะแล้วก็ฝนตก เราเสียดายเห็ดเมื่อวานที่เรามาเก็บแล้วเราเก็บไม่หมดจ้ะ แต่ว่าเราอาศัยว่ามาเก็บบนเขานะ มาถึงเราก็เจอเลยนะทุกคน ภาพสั่นไหวต้องขออภัย ทุกๆคลิปเลยขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ก่อนที่หิมะจะมาแล้วก็จะไม่ได้เก็บเห็ดนะ เราหาเห็ดไม่เจอปรากฏว่าเราเหยียบจ้ะอยู่ที่เท้าเราเลย คน เห็ดมันเปื่อยแล้วนะ แต่เอาดอกที่พอได้เนี่ยเอาไปอบ ไปตากแห้งเนาะ ขึ้นเขามาหอบเลยสวนะ เรามีเวลาสองชั่วโมงนะจ๊ะ ไม่งั้นจะมืด ตอนนี้เรามาเริ่มเก็บตอนเที่ยง เราเก็บได้ถึงบ่ายสองก็ต้องออกป่าเลยจ้ะ เพื่อนดูนี่ บาน นี่ แล้วก็เปื่อยแต่ว่าขาเหลืองยังใช้เพื่อนทั้งล่างนะมีเห็ดทั้งนั้นเลยแต่ว่าเราคนเดียวเราไม่กล้าไป ตอนนี้เราอยู่บนเขานะจ๊ะมันมีแสงสว่างบ้างอุณหภูมิก็อยู่ที่สิบองศานะวันนี้ร้อนขึ้นผ่านก็ต้องเก็บจ้ะ เห็ดนี่นี่ดอก นี่นี่เจอสองดอกเลยจ้ะ วันนี้เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะป้อแป๊ะป้อแป๊ะนะจ๊ะ โอ้ยมันอดไม่ได้เลยจ้ะทุกคนเก็บเลยไม่รอกลับมาแล้ว มาเด้อจ้ะ อืมว่าจะไม่เอาดอกเล็กเอามือไปดึงเฉย ไม่เอาจ้ะเล็ก นี่ทุกคนดู จุใจนะ นี่อีกนะ นี่อีกนั่นอีกเพื่อนอุ้ยคักแท้นะ ไปตัดขาบ้านเนาะ เล็มหญ้าออกเฉย มาได้จ้ะมาตรงนี้ก่อน นี่ ขอบเขาเลย อันนี้เล็กอยู่ยังไม่เอา อืมเล็กๆหรอไปเราถีบจักรยานเนาะไปถึงบ้านหักหมดเลยจ้ะ ถึงจะอยู่ในกระป๋องเถอะแต่พอเราเวลาเขาทับกันอ่ะมันหักหมดเลยจ้ะ อืม อืม ดูดิ แป๊บเดียวเรามา ไม่มาได้ไงนี่เสียดายเสียดายลุงบอกว่าอย่ามาเลยมันแฉะ มันเปียกเกินก็จริงของแกนะ แต่ว่าถ้าอยากได้เห็ดก็ต้องมา เดี๋ยวหิมะมาแล้วไม่ได้เก็บเด้อ เก็บเห็ดไปฝนตกเด้อจ้า ได้ยินเสียงฝนอยู่เนาะ ค่ะมันใช้ได้อยู่นะว่าจะไม่เอาก็โอ้ยดอกเล็กครับเอาอันนี้ดีกว่านะ นี่ดอกมันโตหน่อยเนาะ ฝนจะมาอีกสองวันนี้เยอะมากเลยจ้าเราว่าเห็ดคงเน่าหมดนะเนี่ยดูสภาพเลย เห็ดเน่าเพราะน้ำเยอะเกิน ขนาดอยู่ขอบเขานี่ยังไม่วายเลยจ้าทุกคน นี่มาสิบนาทีว่าจะไม่เอาอดไม่ได้ค่ะไม่เอาหน้าอันนี้เล็กๆเว้นไว้เลยจ้ะ วันนี้เราเอาดอกใหญ่ๆนะ นี่ นี่จ้ะ เราก็ก้มเอาทีละดอกนี่แหละจ้ะทุกคนเห็ดมัน นี่นี่นี่มีอีกดอกหลบอยู่ แต่ขามันยาวมากเลยนะ เก็บเห็ดแบบนี้ เกิดได้แต่ในหลุมนะเนี่ย ดอกเล็กดอกน้อยก็เปื่อยจ้ะทุกคน เพราะน้ำมากเกินไป นี่เด้อจ้า ตัวนี้หน่อยนึง มันเล็กไปนะนะ เอาไซส์นี้นะ มันเกิดตามซุ้มตามอะไรเนี่ยนะจ๊ะทุกคนโอ้ยดึงยากคักเลย <laughs> ก้มก็ไปในซุ้มไม่ได้เลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ลุ้นหน่อย นี่ดอก โอ้โหก้มเอาเลยจ้ะ มุดเอามุดเอานะ นี่งาม ต้นบลูเบอร์รี่นะจ๊ะที่เพื่อนๆเห็นเป็นก้านๆเลย ดูดินั่น ยาวมานี่เลย ใส่โทรศัพท์เรานะ ดอกกำลังดีเลยจ้ะเนี่ย เด็ดเอานะ นี่จ้ะ เอาไปด้วยดอกนี้ใช้ได้แล้ว นี่ มองละจ้ะมาคนเดียวเนาะ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง สองดอกก็ใส่ตะกร้าก่อนจ้ะ นี่หลายดอกอยู่นะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห ยังไงก็เอาไปขายาว อืม อืม อันนั้นดอกเล็กเอาไว้ก่อน เห็นปะงามเนาะ คักเลย อืมดึงก็ไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะ <laughs> ทีก็ลืมกด ดอกนี้นี่ โอ้โห นี่ทุกคนดู ต้องทนุถนอมมาก นี่ วางเบาๆ กลัวมันหักเพราะมันช่วงนี้มันเปราะมากจ้ะ มันไม่เหมือนตอนนั้นนะ นู้นข้างล่างอะเห็ดน่าจะเยอะ ดอกเห็ดนะจ๊ะ อืม นี่ดอก โอ้โห ดอกนี้ตามขอบเขาเลยนะนี่ ทุกคน โอ้ นี่ดอก อืม นี่ นี่อีกสองสามดอก ขามใหญ่มากเลย ยาวมากเลย แบบนี้เอาไปอบแห้งนะจ๊ะ มาดู อู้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 โทรศัพท์เรา ดูดิ เพื่อนดูเห็ดดิ เฮ้ย งามคักเลย อยู่ตรงไหนอีกจ้า หืมเอาไปใส่ถุงใส่กระป๋องก่อน มาแป๊บเดียวจะเต็มแล้วเด้อ ครึ่งแล้วจ้ะ พร้อมหญ้า อุ้ย ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพนิ่งเลยนะ เพราะว่ารีบ เด้อ เด็ดเอาเลย นี่จ้ะ ทางนี้ได้อยู่ อันนี้น่าจะดอกขายาว โอ้ย ดอกเดียวก็เอาจ้ะ <laughs> ดูขาเห็ดดิ โอ้ย ตรงนั้นอีกหลายดอกอยู่ โทรศัพท์ก็โดนฝนตกใส่ ก็อาจจะดับไปเลยปุ๊บ เมื่อกี้นี้ โอ้โห ตรงนู้นนะเพื่อนๆดูดินะ อยู่ข้างในอ่ะ ดูดิ โอ้โห มันหนาวนะ โอ้ เอื้อมเอานะ ภาพไม่ได้สวยได้เสยแล้วตอนนี้นี่ อู้ ปาด ดอกมันใหญ่คัก นี่จ้ะ อุ้ย ปาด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  นี่จ้ะ นี่ อู้ เอื้อมมา เอื้อมมา ลกๆนี่แหละ ความอยากได้เห็ดเนาะ เพื่อนดู โอ้ย นี่ต้องดอกเลยอือ เอานางไก่ไปด้วย ดอกนึง อือเพื่อนดู ได้เยอะอยู่นะ ดูดิโหล้มเลย ลุงบอกว่าอย่ามาเลยมันเปียกมันชื้น เราว่าไม่ได้แล้วเราเสียดายเห็ดด้วยทุกคน ดูดิ โอ้ ทุกคนดูดอกเห็ดสิ เนี่ยมันขนาดนี้มันเสียดายนะ มาจ้ะ ตรงนี้ต่อ ใช้ได้นะตรงเนี้ย สองชั่วโมงนะจ๊ะเธอ มีเวลาไม่มากนะ โอ้เห็ดหนาวขดเลยจ้ะดูดิ มีอีกหลายดอกอยู่นะ โอ้ยนะ สะออนขาเห็ดเนาะ งามงาม ดอกอยู่จ้ะ ฝนก็ตกเก็บเห็ดไปด้วย <laughs> เสียดายเห็ดนะไม่ใช่อะไรหรอก นั่งลงก็อึดอัดจะซื้อผ้าหลายตัว ขามันอะสะออน สะออนขาเห็ดเนาะ ก็อยากโตนะ แต่มันดูหนาวจัง เห็ดมันน่าจะ ไปเร็วๆนี้ดูแล้ว เห็นไหม เอาไม้ออกก่อน เห็ดแอบเกิดทั้งนั้นเลย เราว่าเราจะเดินทางนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วขากลับก็เดินไอ้ขอบนอกมันจะได้ไม่เสียเที่ยวจ้ะเสียดายนะ เอาเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่เล็กมาก มันไม่เล็กมากจ้า โอ้มันขึ้นมาทั้งรากเลย เด็ดไม่ได้เลย นี่จ้ะทุกคนเลย เห็นปะ อืม นี่นะ อืม อันนี้พยายามดึงขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ อืม สวย นี่เดี๋ยวไปตัดขาบ้านนะจ๊ะ นี่จะเต็มแล้วนะ นี่เพื่อน ขายาวๆ ดอกไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเอานะ ขามันโอเคมาก ฝนตกใส่กระโปรงตกใจเลย ตอนนี้จิกกะไบมีเยอะเลยเรา มีแต่ว่าอย่าให้แบตเตอรี่หมดเท่านั้นแหละ <laughs> อันนี้ดึงเลยนะ โอ้ยเปราะมากเลยเหมือนจะแบบ จะไปแล้วอะ ฝนจะตกพรุ่งนี้มาลืนอีกอู้เพื่อนๆเอ้ยคักเลยแหละ เห็ดน่าจะเปื่อยหมด ปกติถ้าเป็นปีก่อนๆมันจะมี หิมะแล้วนะแต่ปีนี้มันร้อนจ้ะ มานคักจ้ะกอนี่ งามงาม นี่ถ้าไม่มาเสียดายแย่เลยเพื่อนๆมันงามมากเลยนะมุมเนี้ยแล้ว หลังจากที่ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเราจะดึงเอาทั้งกอเลยเด้อหนึ่งสองสาม เพื่อนๆดู งามไหมจ๊ะ ขา งามมาก ไป เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะทุกคน อยากให้เห็นว่างามมากเนี่ย งามจริงๆ โอ้ย เห็ดเยอะแยะเลย